เยติมีจริงไหม ขณะที่นักวิทยาศาสตร์พากันหาคำตอบของคำถามนี้กันอยู่ ลาลิลูจะใช้เวลา1 วันกับครอบครัวเยติตัวจริงเสียงจริง เปลี่ยนแปลงตุ๊กตาตัวเก่าเป็นแม่เยติ ระบายแขนเป็นสีที่ถูกต้อง เยติมีโทนสีผิวหลากหลายกว่ามนุษย์ สภาพอากาศอาจเย็นจนหนาวได้ ผ้าโปร่งบางไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่ มาทำชุดเดรสจากผ้ากำมะหยี่อุ่นๆกัน สวมถุงเท้าขนเฟอร์ยาวถึงหัวเข่า เพิ่มปลอกแขนที่ทำจากขนเฟอร์ปลอม ปกคอเสื้อใหญ่ช่วยปกป้องคอเธอจากความหนาว ที่คาดผมเข้ากับสไตล์นี้เลย ตกแต่งขอบชายชุดเดรส แขนเสื้อ และที่คาดผมด้วยสีฟ้า และพลอยปลอมสีขาว ฤดูนี้เขากำลังฮิตสีโทนเย็นๆกันเลย ลิปสติกสีฟ้า ลองสิ
Wow.
ทาทับด้วยน้ำยาทาเล็บแวววาว หวีผม และเธอก็พร้อมแล้ว มีอะไรใหม่ในถ้ำน้ำแข็งนะ แม่เยติหยิบเอาของเล่นที่ลูกของเธอโยนทิ้ง ฉันต้องเก็บของให้เข้าที่ ตบหมอนให้ฟู ฮ่า เยติพักชั่วคราว แต่จากนั้นก็สังเกตเห็นว่าอะไรบางอย่างหายไป โอ้ไม่นะ แจกันตัวโปรดของฉันหายไป ดูเหมือนเราจะรู้แล้วนะว่าใครทำ ทำหนังสติ๊กจากไม้จิ้มฟัน ติดหนังยางถึงตรงปลาย มีก้อนน้ำแข็งวางรายรอบมากมาย ลูกน้อยเยติตัดสินใจฝึกฝนทักษะการล่าของเขา แต่สุดท้ายเขาก็ยิงแจกันไป
ไม่นะ ไม่ใช่แจกันโปรดของแม่นะ ฉันจะบอกเธอยังไงดี บางทีอาจจะเป็นความผิดพี่เลี้ยง มาเก็บเป็นความลับระหว่างเรากันเถอะ
ทั้งคู่กำลังดูแลลูกน้อยเยติของพวกเขาชื่อว่าฟิน มาทำชุดนอนอุ่นๆให้เขากัน สีขาวเป็นสีของเขา เขาจะได้ดูเหมือนก้อนหิมะเล็กๆเลย มาเพิ่มฮูดกันเถอะ หูของเขาจะได้อบอุ่นอยู่ตลอด ตกแต่งชุดด้วยกากเพชร เติมหูสีฟ้าและท้องสีฟ้า คุณรู้ไหมว่าเยติมีกระด้วย พวกมันเป็นกระน้ำแข็ง ฟินมีมันตลอดเวลาเลยเวลาอากาศหนาวเย็นเกินไป ระบายสีคิ้วเป็นสีเดิม วาดนิ้วและนิ้วเท้า ฟินเป็นเด็กที่กระตือรือร้นมาก บางทีก็เอาแต่ใจด้วย เขาจะทำทุกอย่างยุ่งเหยิงจนกระทั่งเขาหาสิ่งที่ต้องการเจอ เหมือนก้อนน้ำแข็งก้อนนี้ มาทำพ่อเยติกัน ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ perfect เลย เขาต้องการเสื้ออุ่นกว่าเดิม ทำกางเกงอุ่นๆ เติมเสื้อบนแขนด้วยเสื้อแขนยาว ตกแต่งแขนเสื้อ คอเสื้อ และปลายกางเกงด้วยแถบขนเฟอร์แคบๆ พ่อเยติดูดีมีสไตล์เอามากๆ และเขารักการเล่นสเก็ตน้ำแข็ง ฉันรักการออกกำลังกายหลังการจำศีล
Yeah.
มาทำผมกันด้วย ขนเฟอร์ต่อเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดเลย ทีนี้พ่อเยติก็มีผมเต็มศีรษะแล้ว และจมูกสีฟ้าและกรงเล็บก็เหมือนกัน เขาดูต่างไปโดยสิ้นเชิง พ่อเยติไม่กลัวความหนาวเย็นเลย เขาชอบเล่นในหิมะมาก คนอื่นๆมีม้าเป็นของตัวเอง ส่วนเยติชอบช้างโยกมากกว่า พร้อมแล้ว พวกเราต้องแบ่งม้วนเทปเป็นครึ่งหนึ่ง ตัดชิ้นส่วนที่ใช่ และติดหุ่นเข้ากับม้วน ระบายช้างด้วยสีอะคริลิกสีขาวมุก เติมหิมะลงส่วนด้านล่าง วางที่นั่งทำจากกระดาษแข็งสีเทา และเกล็ดหิมะลงบนหลังช้าง โอลาฟเป็นเพื่อนของครอบครัว ตัดสินใจเอาของขวัญให้ลูกน้อย เขาแอบเข้าไปในบ้าน และทิ้งช้างของเล่นเอาไว้ หนูน้อยเจอมันทันที ตอนนี้มันกลายเป็นของเล่นโปรดของเขาแล้ว การ์ตูนเด็กก็ดูต่างออกไปนิดหน่อยตรงนี้ ตัดแผ่นหนังปลอม ติดมันเข้ากับโครงสี่เหลี่ยมทำจากกิ่งไม้ มัดขอบด้วยสาย มาใช้จินตนาการของเรากันเถอะ พวกเราสามารถระบายทั้งโลกได้ด้วยสีอะคริลิกของเรา เธอคิดเรื่องต่างๆได้เยอะแยะเลย ระหว่างที่พ่อแม่กำลังเอาอาหารมา พี่เลี้ยงเด็กก็กำลังดูแลเด็กอยู่ เธอร้องไห้อยู่เหรอ โอ้โอใจเย็นๆนะหนูน้อย ไม่เป็นไร ให้ฉันอ่านนิทานให้ฟังนะ มีเรื่องอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลย ตำนานเก่าๆพูดถูกด้วย อย่าร้องสิ ฉันจะได้เล่าเรื่องต่อ ติดรูปวาดลงบนก้อนหินสีขาว พวกมันดูเรียบๆ แต่แต่ละก้อนมีความหมายของมัน เยติเรียนรู้เกี่ยวกับโลกได้ด้วยหินพวกนี้ พี่เลี้ยงเด็กตัดสินใจสอนฟินด้วยเหมือนกัน เธอจำได้ไหมว่านี่คืออะไร ใช่แล้ว ลูกตายังไงล่ะ หมายความว่าเธอสามารถมองเห็นอะไรได้เยอะแยะเลยจากบนภูเขา เครื่องหมายนี้เป็นไง เด็กน้อยกำลังเรียนรู้อยู่ มาทำเลื่อนหิมะกัน ตัด2ชิ้นออกมาจากกระดาษโฟมแวววาว เก้าอี้พลาสติกน่าเบื่อน่าเบื่อกลายเป็นตัวใหม่ส่องแวววาว ซุ้มไม้โค้งสามารถเอามาทำเป็นเลื่อนได้ ระบายพวกมันและที่นั่งเป็นสีฟ้า คลุมด้านข้างด้วยที่ล้างท่อสีเงิน เติมผ้าคลุมสักหลาดลงบนที่นั่ง ตกแต่งเลื่อนด้วยพลอยปลอม ติดเชือกลงไป แม่เยติตัดสินใจจัดให้ลูกน้อยของเธอได้ไปผจญภัย บอกสวัสดีช้างแมมมอธของเราด้วย พวกเขารักเธอมากเลย วันนี้เธอจะรู้ว่าการเล่นเลื่อนหิมะมันเป็นยังไง และช้างแมมมอธจะช่วยเราด้วย เอาเชือกมา ไปกันเถอะ เก่งมาก พอแค่นี้ก่อน ทุกคนต้องพักแล้วล่ะ มาทำแมมมอธตัวนี้เพิ่มอีกนิด ระบายหุ่นช้างเปเปอร์มาเช่ด้วยสีน้ำตาล เล็มขนเฟอร์ปลอม คลุมตัวด้วยเฟอร์สีดำ ดูพวงขนพวกนี้สิ ติดตาที่มีขนตายาวเข้ากับหน้า ทำงานแหลมจากไม้จิ้มฟัน แมมมอธตัวน้อยกำลังมองหาแม่ เขาหายไปท่ามกลางพายุหิมะ ลมพัดให้เขาปลิวหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่แม่แมมมอธไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ขนเฟอร์ของเธอช่วยให้เธออบอุ่น ครอบครัวกลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง เมื่อพายุหิมะสงบลง แม่และพ่อเยติขึ้นขี่บนหลังแมมมอธและไปตามหาคู่รักที่หายไป อยู่นี่ไง ไม่เป็นไร พวกเราอยู่ด้วยกันแล้ว พวกเราเอาหญ้าสดๆมาให้เธอแล้ว ตัดไฟจากกระดาษโฟม ใช้หลายๆเฉดสี เอากิ่งไม้แห้งขนาดเดียวกันมา ทำแบบนี้แล้วกองไฟจะได้ใหญ่พอ ใส่กิ่งไม้ในชิ้นโฟม เปลวไฟ ทีนี้พวกเราก็มีไฟแล้ว ตกแต่งรั้วด้วยดีไซน์น้ำแข็ง คริสตัล และเกล็ดน้ำแข็ง ไฟส่องประกายแวววาวจัง แม่เยติทำให้ไฟโหมไหม้อยู่ตลอด ไฟยังไม่มอดไป เติมกิ่งไม้เพิ่มไปอีก เติมก้อนหินก้อนเล็กๆเข้ากับไม้เสียบ มัดมันด้วยสายหนัง ระบายด้ามจับให้เข้ากับสีไม้ พ่อแม่เยติไปเอาน้ำแข็งมาละลายทีหลัง การได้น้ำสะอาดสะอาดนี่ต้องใช้เวลานานเนอะ แต่พอทำด้วยกันแล้วมันก็สนุกกว่าเดิมเยอะเลย ใช้กาวร้อนปั้นไม้เสียบให้เป็นกระดูก เติมเนื้อทำจากดินเบา เย้เจอเนื้อแล้ว ที่รัก วันนี้เราจะได้กินอาหารเย็นอร่อยๆแล้วนะ ทำได้ดีมากเลย อร่อยจัง ฉันเริ่มหิวแล้ว ทั้งครอบครัวมาอยู่พร้อมหน้ากันในตอนเย็น พ่อแม่และลูกน้อย นั่งข้างกองไฟและพูดคุยเกี่ยวกับวันของพวกเขา พวกเราอยู่ด้วยกันและมีความสุขจัง แม้แต่ความหนาวและลมพัดจากยอดภูเขา ก็ไม่ทำให้หัวใจของเราเย็นชาตามได้ กดไลค์วิดีโอของเรา กดติดตามลาลิลูและคลิกที่กระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา